ใหม่ เอส ยี่สิบหก Gold มี ยู เอช ที แล้ว
หนุ่มกู้ภัยโพสต์รูปพร้อมกับข้อความนาทีที่ต้องหยุดรถทำคลอดหญิงสาว ระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาล เหตุเพราะเด็กศีรษะโผล่และมีสายรกพันคอ จึงต้องหยุดรถเพื่อทำคลอด ขณะที่เจ้าตัวเผยศึกษาวิธีทำคลอดจาก YouTube ซึ่งการทำคลอดครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่สอง แต่ดีใจที่สามารถช่วยชีวิตทั้งแม่และเด็กได้อย่างปลอดภัย ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อคมสันคงผลได้โพสต์ข้อความรับรุ่งอรุณยามเช้า เวลาตีสี่ยี่สิบเอ็ดนาที รับแจ้งจากกู้ชีพเพชรบูรณ์ว่ามีผู้ป่วยใกล้คลอดอยู่ที่บ้านเลขที่ แปดสิบห้าทับสอง หมู่ สิบสอง ตำบลท่าพล อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ ร่วมกตัญญูท่าพลพร้อมอาสาออกตรวจสอบ พบผู้ป่วยใกล้คลอดเป็นหญิงหนึ่งราย รถพยาบาลร่วมท่าพลทำการเคลื่อนย้าย ส่งโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ แต่ไปไม่ถึงโรงพยาบาล เพราะมีน้ำเดินและเด็กมีศีรษะออกมา เลยได้ทำคลอดระหว่างทาง พบเป็นเด็กชาย ทั้งแม่ลูกปลอดภัยดี ผมขอแสดงความยินดีด้วยครับ จิตอาสาร่วมกตัญญู หมอทำคลอดจำเป็น พร้อมทั้งมีการนำเสนอภาพ ขณะกำลังทำคลอดและนาทีอุ้มเด็กทารก จากนั้นก็มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจในการทำงานของน้อง เช่นตื่นเช้าขึ้นมาได้รับข่าวสารดีๆแบบนี้ ปลื้มใจค่ะ รวมถึงทำดี ขอให้ได้รับแต่สิ่งดีๆเด้อน้อง เก่งมากๆ เด็กน้อยก็น่ารักดีจัง เสียงแม่ร้องรั่นออกวิทยุดังมาก เก่งจังครับ เยี่ยมจริงๆ สุดยอด เก่งมากค่ะ ผู้สื่อข่าวจึงเดินทางไปพบกับผู้โพสต์ ซึ่งทำงานอยู่ที่ร้านบริการออกแบบผลิตป้ายไวนิลตำบลท่าพล อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ ทราบชื่อคือนายคมสันคงผล อายุ สามสิบเอ็ด ปี ซึ่งใช้เวลาว่างทำงานอาสาสมัครกู้ภัย ร่วมกตัญญูเขตท่าพลไปด้วย จากการสอบถามนายคมสันคงผล อาสากู้ภัยร่วมกตัญญูเขตท่าพลเล่าว่าตนเองได้รับแจ้งประสานจากกู้ชีพเพชรบูรณ์ ให้ไปรับหญิงสาวอายุ สามสิบสี่ ปี ท้องแก่ใกล้คลอด จึงนำรถตู้กู้ชีพยี่ห้อโตโยต้าสีขาวทะเบียน ฮอนฮูกพอพาน หนึ่งหนึ่งเก้าแปด กรุงเทพมหานคร พร้อมกับเพื่อนอาสากู้ชีพร่วมกตัญญู เดินทางไปรับหญิงสาวท้องแก่ที่บ้านเลขที่ แปดสิบห้าทับสอง หมู่ สิบสอง ตำบลท่าพล อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อนำตัวไปส่งที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์ซึ่งระหว่างทางก็ปรากฏว่าหญิงสาวรายดังกล่าวเกิดปวดท้อง และมีน้ำเดินแถมศีรษะเด็กก็โผล่ออกมา พวกตนจึงต้องหยุดรถเพื่อทำคลอด ระหว่างนำส่งโรงพยาบาล ซึ่งทั้งเด็กและแม่มีอาการปลอดภัยดี ส่วนการทำคลอดหญิงสาวรายนี้ถือเป็นประสบการณ์ในการทำคลอดครั้งที่สองของตนเอง โดยศึกษาดูจาก YouTube ซึ่งหากไม่จอดรถทำคลอดก็อาจจะทำให้เด็กเสียชีวิต จากการที่ถูกสายรกพันคอได้ และดีใจที่สามารถช่วยชีวิตทั้งแม่และเด็กได้อย่างปลอดภัย
ใหม่ เอส ยี่สิบหก Gold มี ยู เอช ที แล้ว
สถานการณ์ภัยแล้งในพื้นที่ของจังหวัดเพชรบูรณ์ขยายเป็นวงกว้างและส่งผลกระทบกับแหล่งน้ำดิบที่จะนำไปผลิตน้ำประปา โดยเฉพาะในเขตพื้นที่ของอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ แหล่งน้ำหลักเช่นอ่างเก็บน้ำห้วยป่าแดง จากความจุของอ่าง สิบแปดจุดเจ็ดสี่ศูนย์ ล้านลูกบาศก์เมตร น้ำในอ่างเหลือเพียงแค่ สี่จุดศูนย์สี่ศูนย์ ล้านลูกบาศก์เมตร น้ำใช้การได้เพียง สองจุดสามศูนย์เก้า ล้านลูกบาศก์เมตร และอ่างเก็บน้ำห้วยป่าเลาขนาดความจุ แปดจุดสี่ศูนย์ ล้านลูกบาศก์เมตร น้ำในอ่างมีเพียงแค่ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์หนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตร น้ำใช้การได้เพียงแค่ หนึ่งจุดห้าหนึ่งสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร ทั้งนี้ทางชลประทานเพชรบูรณ์คาดการณ์ว่าปริมาณน้ำที่กักเก็บสำรองไว้ผลิตน้ำประปาเพื่อการอุปโภคและบริโภค น้ำเหลือใช้เพียงแค่เดือนเมษายนเท่านั้น จังหวัดเพชรบูรณ์และชลประทานเพชรบูรณ์จึงต้องเร่งปรับแผนส่งน้ำเข้ากักเก็บจุดรองรับน้ำสำรองเพื่อผลิตน้ำประปาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนให้ผ่านพ้นในช่วงฤดูกาลนี้ ชลประทานเพชรบูรณ์กล่าวว่าเตรียมปล่อยน้ำจากอ่างปากห้วยขอนแก่นและอ่างน้ำก้อที่อำเภอหล่มสักปล่อยน้ำลงแม่น้ำป่าสักให้ไหลลงมาช่วยพื้นที่เขตอำเภอเมืองที่จะขาดน้ำดิบผลิตน้ำประปาทางนี้ต้องใช้เวลาในการเดินทางประมาณหนึ่งเดือนเนื่องจากมีระยะทางค่อนข้างไกลประมาณเจ็ดสิบกิโลเมตรอีกทั้งยังต้องพบกับอุปสรรคคือต้องผ่านฝายประมาณสิบจุดพร้อมทั้งยังมีเกษตรกรที่สูบน้ำระหว่างทางทำให้ปีที่ผ่านมาน้ำไหลมาไม่ถึงเขตอำเภอเมืองอย่างไรก็ตามปีนี้ต้องลองอีกครั้งเตรียมดีเดย์ปล่อยน้ำในวันที่หนึ่งมีนาคมนี้พร้อมทั้งเร่งประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านได้รับรู้และขอความร่วมมือให้ได้มากที่สุดหากในปีนี้ไม่สำเร็จก็ต้องใช้ไม้สุดท้ายคือปล่อยน้ำจากอ่างท่าพลซึ่งปริมาณน้ำในอ่างท่าพลนั้นมีน้อยจึงต้องสำรองไว้ขั้นสุดท้ายในการปล่อยลงไปช่วยเขตอำเภอเมือง นายบัณฑิตสมบูรณ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบเอ็ดบ้านหนองบัวตำบลนาสนุนอำเภอศรีเทพร่วมกับชาวบ้านและคณะกรรมการหมู่บ้านผู้นำชุมชนและจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจร่วมกันทำความสะอาดบริเวณวัดหนองบัวโดยที่นายบัณฑิตสมบูรณ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบเอ็ดบ้านหนองบัวกล่าวว่าด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลพระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริเราทำความดีด้วยหัวใจ โดยส่งมุ่งหวังให้พระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่ามีความสมัครสมานสามัคคีร่วมมือร่วมใจประกอบกิจกรรมสาธารณประโยชน์เพื่อประโยชน์สุขของชุมชนส่วนรวมโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเพื่อให้เกิดความรักความสามัคคีความผูกพันในสี่สถาบันหลักของชาติคือสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนโดยนำรถขนดินลูกลังมาเทบดอัดเป็นถนนสายวัดบ้านหนองบัวโดยใช้งบประมาณ หกพัน บาทซึ่งเป็นงบส่วนตัวของผู้ใหญ่บ้านให้การสนับสนุน สาวโพสต์คลิปถูกสาวใหญ่ย่องขโมยของในร้านแถมบางรายโดนขโมยไม่พอแอบถ่ายอุจจาระทิ้งไว้ในร้านให้ดูต่างหน้าวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาหาทางแก้ไขโดยเฉพาะสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เพราะกลุ่มคนประเภทนี้กำลังมีเยอะมากในเขตเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้โพสต์ข้อความรู้สึกแย่ให้ระวังกันด้วยนะคะคืนเดียวขโมยทั้งสองร้านตรงกันข้ามยังไม่พอเดินไปขี้ในซอกตู้เขาอีกแหมไฟสว่างซะขนาดนี้ครั้งแรกให้อภัยเลยมีครั้งที่สองคนนี้แย่มากๆค่ะซึ่งในคลิปได้ปรากฏภาพหญิงสาวรายหนึ่งที่เดินเข้าไปในร้านอาหารแถวสระกลางเมืองเขตเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์เพื่อไปขโมยของกินแต่ที่แย่ยิ่งกว่านั้นคือหญิงสาวรายดังกล่าวนั้นได้ทำการขับถ่ายทิ้งเอาไว้ให้ดูต่างหน้าอีกด้วยโดยที่หญิงสาวรายนี้ชาวบ้านพบเห็นเป็นประจำโดยจะเดินคู่กับสามีหลังมีการโพสต์คลิปก็มีชาวบ้านเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่างๆเช่นยายคนนี้จะชอบนั่งกินเหล้าตอนเย็นอยู่ตรงข้ามร้านทำกุญแจแยกธนาคารกรุงเทพมาเดินตลาดเช้าเป็นประจำหรือเดินไปทั่วกับผัวเขาตัวคนแบบนี้เปลี่ยนแปลงไม่ง่ายค่ะจริงๆแถวนั้นมีเยอะค่ะพี่ระวังเอาอาจต้องอาศัยเจ้าที่จับไปปรับปรุงทำอะไรสักอย่างไม่งั้นก็น่าจะเหมือนเดิมเป็นอันตรายแฝงในสังคมนะคะหนูว่าซึ่งผู้สื่อข่าวได้ติดต่อไปยังผู้โพสต์ทำให้ทราบว่าปัญหาของคนในลักษณะเร่ร่อนกำลังเป็นปัญหาใหญ่ในเขตพื้นที่สระกลางเมืองและท่ารถสระกลางเมืองเพราะจะมีคนจำพวกนี้อยู่เยอะมากจึงอยากจะฝากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาหาทางแก้ไขโดยเฉพาะสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ให้ช่วยตรวจสอบเป็นการเร่งด่วนส่วนความคืบหน้าทางเจ้าหน้าที่ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมและเทศกิจเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ได้ลงพื้นที่เพื่อติดตามหญิงรายดังกล่าวกระทั่งพบตัวอยู่ฝั่งตรงข้ามกับท่ารถบขส.สระกลางเมืองโดยหญิงรายดังกล่าวคือนางสาวเอนามสมมุติซึ่งป่วยมีสภาพทางจิตบกพร่องจึงทำการว่ากล่าวตักเตือนซึ่งนางสาวเอนามสมมุติไม่ใช่หญิงไร้บ้านหรือเป็นคนเร่ร่อนแต่มีบ้านญาติอยู่ในเขตเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์แต่เพราะมีสภาพป่วยทางจิตจึงตระเวนไปทั่วขณะที่เจ้าของร้านอาหารตามสั่งที่นางสาวเอนามสมมุติไปก่อเหตุขโมยของอุจจาระใส่ร้านหลังทราบว่าผู้ก่อเหตุมีสติไม่สมประกอบก็ไม่ติดใจเอาเรื่องแต่อย่างใดขณะที่ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดเพชรบูรณ์ก็จะต้องทำการติดตามดูพฤติกรรมของนางสาวเอเพื่อขอให้การช่วยเหลือต่อไป กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยนายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมอบหมายกับนายสุรชัยอาจารบุญผู้ตรวจราชการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพร้อมด้วยนายอธิวัฒน์สุคนประดิษฐ์รองอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำนางอรุณุตหล่อเพ็ญศรีรองอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนางภาวินีณสายบุรีรองอธิบดีกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมนายพิสิทธิ์ทิพย์โอสถผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรน้ำภาคสองสระบุรีนายธนงศักดิ์ล้อชูสกุลผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรน้ำบาดาลเขตสามสระบุรีนายณพดลลืมตารักษาการแทนผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเพชรบูรณ์นายวิจิตรพรพุทธิพันธ์รองหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาเดินทางตรวจการตามแผนตรวจราชการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพร้อมทั้งบูรณาการหน่วยงานในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้งโดยระดมสภาพกำลังเครื่องจักรกลยานพาหนะเครื่องสูบน้ำกระจายน้ำขุดเจาะบาดาลเป่าล้างบ่อบาดาลทั้งนี้ได้มีการแจกจ่ายน้ำดื่มบรรจุขวดขนาดห้าลิตรจำนวนสองร้อยแกลลอนให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลบ้านโคกและลงพื้นที่สำรวจที่ติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อกักเก็บน้ำสำหรับอุปโภคและบริโภคและบูรณาการเพื่อแก้ปัญหาและบูรณาการเพื่อแก้และพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้านว่าที่ร้อยโทณัฐพงษ์พรพุทธิพันธ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านโคกกล่าวต้อนรับและขอบคุณกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มีความห่วงใยพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยแล้งซึ่งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้มีแผนในการดำเนินงานทั้งในระยะเร่งด่วนและระยะยาวจึงขอให้พี่น้องประชาชนร่วมกันใช้น้ำอย่างประหยัดและเกิดประโยชน์มากที่สุด นายสาชัยแจ่มประสิทธิ์สกุลนายอำเภอศรีเทพเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาท้องถิ่นสัมพันธ์อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับโดยมีนางณัชพิมพ์บุญโชตินายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองกระจังกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ว่าในการจัดการแข่งขันกีฬาดังกล่าวเพื่อเป็นการตอบสนองนโยบายของรัฐบาลที่มุ่งมั่นส่งเสริมให้หน่วยงานออกกำลังกายและเล่นกีฬาเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาคุณภาพของประชาชนในพื้นที่รวมทั้งเพื่อเป็นการสร้างความสามัคคีเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างบุคลากรในสังกัดหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละองค์กรและประชาชนทั่วไปในเขตอำเภอศรีเทพแสดงออกถึงความมีน้ำใจนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยและเป็นการพัฒนาทักษะการเล่นกีฬาโดยมีนักกีฬาจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวนแปดแห่งเข้าร่วมการแข่งขันได้แก่เทศบาลตำบลสว่างวัฒนาเทศบาลตำบลโคกสะอาดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองย่างทอยประดู่งามสะกรวดนาสนุนศรีเทพและคลองกระจัง โปรแห่งความรัก แปดถึงยี่สิบหก กุมภาพันธ์ หกสาม ออกยามาฮ่าฟินจ่ายเพียง เก้าร้อย บาท ออกยามาฮ่าแกรนฟิราโนไฮบริดจ่ายเพียง เก้าร้อย บาท รับชุดแต่งยามาฮ่ามูลค่า สองพัน บาท ลดจัดหนักทุกรุ่น ค่าทะเบียนประกันพรบไม่ต้องจ่าย พบกันวันนี้ที่ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ทุกสาขา
ครั้งแรกของ เอส ยี่สิบหก Go Progress ยู เอช ที สารอาหารหลากหลายให้ลูกคุณ
แล้วไง
นี่ไง ใหม่ เอส ยี่สิบหก Go
มี ยู เอช ที แล้ว
ไอ้ต้น ทำไมไม่เข้าออฟฟิศคอยดูนะจะฟ้องหัวหน้า
เอ้าจ๋อง
หัวหน้า
เขาอยู่ทำงานกันที่นี่ทั้งคืนเลยพี่ พี่ไม่ได้อ่าน message ผมเหรอ
ไม่เสียอะไรวะ
ทำงานที่บ้าน save เวลา save พลังงาน
เตือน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 โอ้โหทำงานก็ต้องทำที่ออฟฟิศสิลุกเลย
Smart Home ช่วยจัดการบ้านและ save พลังงาน
ขอโทษลูกค้านะครับที่มาประชุมสายครับ ขอโทษหัวหน้านะครับ
จ่องมันไม่อ่านไลน์กลุ่มเหรอ
ประชุมออนไลน์ save เวลา save พลังงาน
ขอโทษครับหัวหน้าผมไม่รู้จริงว่าวันนี้จะต้องมาประชุมออนไลน์ที่บ้านต้นครับ ชิบหายแล้ว
ตกลงจ่องมันมีลายไหม
Co-working Space save ค่าใช้จ่าย save พลังงาน
ทำอะไรก็ไม่ดี คนรุ่นเก่าอย่างผมอะสู้คนรุ่นใหม่ไม่ได้หรอกหัวหน้า
ลงมาเถอะพี่
ไม่ลง
ลงมาเถอะ
ไม่ พี่มันไร้ค่า
หยุดเถอะ
หยุดฟูมไฟ
หยุดบังแสงโซลาร์เซลล์ได้แล้วนู่น
Solar Rooftop save ค่าไฟ save พลังงาน
ผมว่าวันนี้ผม กลับบ้านดีกว่า
ผมขอโทษครับหัวหน้า ผมขอโอกาสวนรถไปส่งนะครับ เชิญครับหัวหน้าผมเช็ดเบาะเงาวับเลยครับ
ผมว่า คุณกับผม มันคนละทางกัน เพราะทางของผม มันต้องเท่ และประหยัด
มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า save น้ำมัน save ค่าใช้จ่าย
น้องๆครับ ยังไงอะให้พี่ขับรถไปส่งนะครับ
พี่จ๋อง เรียกรถแล้วนะ บาย
แอปเรียกรถไปด้วยกันประหยัดทั้งพลังงานและเวลา
ทำไมทำอะไรก็ผิดไปหมดอ่ะ พี่เหมือนคนกำลังหลงทาง
หลงทางเหรอพี่ ก็ ใช้แอปนำทางดิพี่
แอปนำทาง save เวลา save พลังงาน
จริงๆ ถ้าเราลองคิดดูดีๆ เนี่ย นวัตกรรมมากมายเลยนะ ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อประหยัดพลังงาน เราแค่ต้องช่วยกัน ช่วยชาติ ช่วยองค์กร และใครๆ ก็จะชื่นชมจ๋องเอง
เปลี่ยนพฤติกรรมมาใช้นวัตกรรมประหยัดพลังงาน
สนพเราสร้างสรรค์เพื่อทุกคน